สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับที่ผมพามาดูการขุดบ่อเลี้ยงแหนจาก EP ที่แล้วตอนนั้นเรากำลังปั้นคันบ่อกันอยู่ ตอนนี้เราทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันตั้งแต่บ่อของเรากันก่อนเลยนะครับ คือเดิมเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเก่านะครับ เป็นร่องสวนเก่า และทีนี้ลูกค้าต้องการที่จะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้ให้กลายเป็นบ่อสำหรับเลี้ยงแหน แหนที่เขาจะเลี้ยงเนี่ยนะครับ ก็จะเอาไปเป็นอาหารให้กับหอยเชอรี่ ที่นี่นะครับเรียกว่า 123 อยุธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง เดี๋ยวผมขึ้นเพจ Facebook เขาให้สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำการเลี้ยงหอยที่นี่เขามีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามีทุกอย่างจำหน่ายจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางนี้แล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30 กว่าไร่นะครับเราได้เข้ามาปรับภูมิทัศน์ให้เขาตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคงใช้บริการกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับสำหรับทำการเลี้ยงแหน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเก่านะครับ ร่องน้ำเก่าตรงนี้เราก็ทำการลอก แล้วก็มีการวางท่อเพื่อที่จะให้น้ำเข้าไปอยู่ในบ่อเลี้ยงแหนนะครับ บ่อเลี้ยงแหนทั้งหมดตรงนี้มีทั้งหมด 8 ลูกนะครับ 8 ลูกตรงนี้สามารถเลี้ยงแหนได้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีการวางท่อเข้าไปทุกจุดนะครับ แล้วก็คันตรงนี้กว้างประมาณ 1.50 เมตร ตรงนี้นะครับกว้างประมาณ 1.50 เมตรสำหรับให้คนเดินสามารถที่จะลงไปในบ่อตรงนี้ได้ บ่อทั้งหมดนะครับ เราขุดลึกลงไปประมาณ 50 เซนติเมตรจากพื้นดินเดิม แล้วก็ดินเอาขึ้นมาปั้นเป็นคันแบบนี้ ทีนี้พอเอาขึ้นมาปั้นเป็นคันแบบนี้นะครับ คันมันก็จะสูงจากเดิมอีก 50 เซนมันเลยกลายเป็นความสูงประมาณ 1 เมตร ถ้าทุกท่านมองดูจะเห็นได้เลยว่ามันสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ แต่ว่าจากพื้นดินเดิมจริงๆเนี่ยเราลอกลงไปแค่ 50 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการทำคันกั้นขวางแบบนี้นะครับ ขวางกั้นแบบนี้เป็นล็อกๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราเดินวนได้นะครับ ถ้าเราสังเกตร่องน้ำทางนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าเราขึ้นมาแค่50เซนแค่นั้นแต่ว่าเราลอกจากพื้นร่องน้ำตัวนี้ลงไปอีก50เซนนะครับทั้งหมดก็เลยกลายเป็นประมาณ1เมตรแต่ว่าจริงๆแล้วแค่50เซนติเมตรเท่านั้นพื้นที่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะทำการเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่ในเรื่องของแหนเข้ามาเลี้ยงอยู่ในนี้นะครับ ที่เนี่ยนะครับเขาเป็นฟาร์มหอยเชอรี่ที่ทำการเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วก็มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเลี้ยงเยอะมากนะครับอาหารเท่าไหร่ก็มีไม่พอนะครับเพราะว่ามันกินค่อนข้างเยอะนะครับเขามีการเลี้ยงไว้แล้วบางส่วนไม่ว่าจะเป็นพวกแหนผักปองมันก็ยังไม่พอนะครับเขาก็เลยทำการขยายพื้นที่เพื่อที่จะ ทำการเลี้ยงแหนนะครับก็คลิปนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับงานในเรื่องของรายละเอียดการปั้นคันนะครับเราปั้นเป็นคันแบบนี้ขึ้นมากว้างประมาณ 1.50 เมตรรอบเลยแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เรามีงานที่อยุธยาอยู่ที่อำเภอนครหลวงแปลงนั้นอีกประมาณ 5-6 ไร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีที่สุพรรณบุรีนะครับอำเภอศรีประจันนะครับก็เป็นพื้นที่ทำโคกหนองนาประมาณ5ไร่เข้าไปติดตามผลงานของเราได้นะครับที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครในนั้นเราจะลงอัปเดตหน้างานแปลงต่างๆที่เราได้เข้ามาทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานนะครับหรืออัปเดตหน้างานลูกค้าแปลงต่างๆนะครับก็เข้าไปติดตามผลงานได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ